ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าทีมของตนคู่ควรกับชัยชนะในเกมกับเรนเจอร์ศึกยูโรปาลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ปีศาจแดงเพิ่มโอกาสให้เราผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติ ก่อนเกมนัดสุดท้ายของลีกที่ไปเยือน เอฟ ซี เอส บี ในวันพฤหัสบดีหน้าด้วยชัยชนะสุดดราม่า สองต่อหนึ่ง ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด จากประตูชัยของบรูโน่แฟร์นันด์ในช่วงท้ายเกมชัยชนะก็คือชัยชนะ แน่นอนว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีเมื่อคุณรู้สึกว่าเราคู่ควรกับชัยชนะ คุณเกือบจะได้ประตูที่สองแล้ว แต่คุณก็ต้องมาเจอกับประตูตีเสมอ แต่เราสามารถทำประตูได้อีกครั้งและมันเป็นความรู้สึกที่ดี คุณสามารถรู้สึกได้ในสนามและเสียงเชียร์ก็จับใจมาก เป็นชัยชนะที่ดีในวันนี้ แม้ผลงานในเกมอาจจะยังขาดความต่อเนื่องแต่อโมริมยังได้กล่าวชื่นชมลูกทีมที่มีพัฒนาการที่ดีในเรื่องของการครองบอลให้ได้เห็นผมคิดว่าเราทำได้ดีเราเล่นกับบอลได้ดีขึ้นเชื่อมกับกันมากขึ้น คุณสามารถรับรู้ได้มีจังหวะที่เราเล่นบอลเร็วบ้างในบางครั้ง ผมคิดว่าเราเริ่มต้นได้ดีแต่จากนั้นเราก็เสียการควบคุมเกมไปราวๆเจ็ดนาที เพราะบางการตัดสินใจที่แย่เล็กๆน้อยๆ แต่ผมคิดว่าเด็กๆทำได้ดี และแม้ว่าเราจะเสียประตูให้กับเรนเจอร์ แต่เราก็เกือบจะได้ประตูที่สองแล้ว เราพลาดโอกาสไปหลายครั้งในช่วงเวลาแบบนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากมาก แต่แล้วพวกเขาก็ฟื้นตัวได้ และผมคิดว่ามันเป็นชัยชนะที่ดี เป็นชัยชนะที่สำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเกมในบ้าน มันเป็นความรู้สึกที่ดีที่เรายังคงอยู่ในเส้นทางต่อไป มันเป็นการแข่งขันที่เราต้องอยู่ในตำแหน่งที่ดีเพื่อหลีกเลี่ยงการเพลย์ออฟ และเรากำลังทำแบบนั้นอยู่ วันนี้เป็นวันที่ดี บรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งความหวังว่าแฟนบอลพวกเขาจะไม่เคยชินกับความพ่ายแพ้ และมีความเชื่อมั่นว่าทีมต้องชนะทุกนัดภายหลังทำประตูทดเจ็บเปิดรังเฉือนเรนเจอร์ หวังว่าแฟนบอลของเราจะไม่เคยชินกับความพ่ายแพ้ เพลย์เมเกอร์วัย สามสิบ ปีสัมภาษณ์หลังผลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทำให้ขยับขึ้นอันดับ ห้า โอกาสเข้ารอบสดใส ที่สโมสรนี้คุณจำเป็นต้องชนะทุกนัดหากไม่เป็นแบบนั้น คุณรู้ว่าจะเป็นเรื่องยาก ผมหวังว่าแฟนบอลจะมีความรู้สึกว่าทีมนี้ต้องชนะทุกนัด เรารู้ดีว่าชัยชนะมีความหมายกับแฟนบอลแค่ไหน เราหงุดหงิดเล็กน้อย เพราะเราเริ่มต้นปีได้ยอดเยี่ยมในการเจอลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และเซาท์แฮมป์ตัน ทั้งสามเกมเราแสดงถึงจิตใจนักสู้ แต่เราไม่ได้เล่นฟุตบอลอย่างยอดเยี่ยมนัก จากนั้นเราเจอเกมกับไบรตัน ซึ่งทุกอย่างไม่เป็นใจให้เรา ยังไงก็ตามวันนี้เราได้ชัยชนะที่สำคัญ เพราะเราต้องการไปต่อจนถึงรอบชิงยูโรปาลีก เราต้องการจบใน แปด อันดับแรก เพราะเราไม่อยากลงเตะเพิ่มอีกสองนัด มันไม่ใช่เรื่องของการพิสูจน์คาแรคเตอร์ตัวเอง เราไม่สามารถแสดงคาแรคเตอร์แค่ในตอนที่เสียประตูเท่านั้น เราต้องมีความสม่ำเสมอตลอด เก้าสิบ นาที น่าเสียดายที่วันนี้เราเสียประตูช่วงท้ายเกม และต้องรอนานกว่านั้นเพื่อยิงประตูชัย โทบี้ คอนลีเยอร์เผยความรู้สึกถึงการลงเล่นตัวจริงนัดแรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรายการระดับยุโรปว่าเป็นความฝันที่เป็นจริง ขณะที่เขายังคงทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม นับเป็นเกมที่สองที่คอลลีเยอร์ได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับยูไนเต็ดและเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายน หลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บที่ทำให้เขาไม่ได้ลงเล่นในช่วงต้นของการคุมทีมของอโมริม แม้จะมีข้อผิดพลาดในช่วงต้นเกมเมื่อเขาถูกแย่งบอลได้และสร้างโอกาสสำคัญให้กับทีมเยือนกองกลางเด็กหนุ่มก็กลับมาตั้งหลักและทำผลงานได้อย่างมั่นใจ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่น่าเชื่อ นี่คือค่ำคืนที่เราใฝ่ฝันในวัยเด็ก การได้ลงสนามเป็นตัวจริงในการแข่งขันครั้งแรกและคว้าชัยชนะมาได้ ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อดีตดาวรุ่งของไบรตันกล่าว คอลลีเยอร์ได้รับโอกาสลงสนามร่วมกับคริสเตียนเอริกเซนในตำแหน่งกองกลาง โดยมีมานูเอล อูการ์เต้และค็อบบี้ ไมนูอยู่บนมานั่งสำรอง เขาบอกผมถึงสิ่งที่ต้องปรับปรุง คอลลีเยอร์กล่าวเมื่อถูกถามว่าอโมริมได้บอกอะไรกับเขาสิ่งที่จะช่วยผมกับระบบของเขาและผมคิดว่ามันช่วยผมได้มากจริงๆนะ ตั้งแต่กลับมาจากอาการบาดเจ็บ ผมจำเป็นต้องมีความมั่นใจเต็มที่เมื่อกลับมาและต้องเร่งสปีดตัวให้ทันกับทีม ตอนนี้ผมกำลังค่อยๆก้าวไปพร้อมกับระบบ และผมรู้สึกตื่นเต้นที่จะเดินหน้ากับทีมต่อไป ผมคิดว่ารูปแบบนี้นั้นดี ผมคิดว่ามันเหมาะกับผู้เล่นทุกคน ให้ผู้เล่นทุกคนมีทางเลือกในสนาม และเมื่อเราอยู่ในการครองบอลมันก็ช่วยทุกคนได้ ผมคิดว่ามันเป็นระบบการเล่นที่ดีจริงๆคอลลีเยอร์ซึ่งบรรยายการฝึกซ้อมของอโมริมว่าเข้มข้นมากได้เข้าใจบรูโน่ แฟร์นันด์ในสนามเป็นอย่างดี และเปิดเผยสิ่งที่กัปตันบอกกับเขาก่อนเกมกับเรนเจอร์ ก่อนคืนนี้เขาบอกว่าให้ผมเล่นตามแบบของผมเองให้ทำเหมือนปกติในทุกครั้ง เพราะเขารู้ว่าผมไม่ดีพอเขากล่าว เขาช่วยเหลือผมเหมือนกับผู้เล่นคนอื่นๆและเขาเป็นคนดีมาก ผมไม่สามารถร้องขอใครที่ดีกว่านี้ได้อีกแล้ว รูเบน อโมริมออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุการเปลี่ยนตัวเลนี่ โยโรและมัตไทเดลิกว่าต่างมีปัญหาการบาดเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวออกในเกมกับเรนเจอร์ อโมริมเปิดเผยหลังจบเกมว่าเดลิกและโยโรต่างก็มีปัญหาการบาดเจ็บที่ทำให้เขาไม่อยากเสี่ยงต่อกับการปล่อยพวกเขาอยู่ในสนามต่อ มัตไทเดลิกรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติที่ขาของเขาเช่นเดียวกับเลนี่ โยโร อโมริมกล่าวหลังจบเกมเราไม่สามารถเสี่ยงได้ผมรู้ว่าเราต้องการชัยชนะแต่เราต้องโชว์ให้นักเตะเห็นว่าทุกคนมีความสำคัญ ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เชื่อว่าอเลนโด การ์นาโชต้องการย้ายออกจากสโมสรท่ามกลางข่าวลือที่ออกมาอย่างต่อเนื่อง แข้งทีมชาติอาร์เจนตินากลายเป็นเพียงตัวสำรองในยุคของรูเบน อาโมริมทำให้สื่อจับโยงเรื่องย้ายทีมต่อเนื่องโดยมีนาโปลีที่สนใจและล่าสุดกับเชลซีที่มีรายงานว่าเตรียมยื่นข้อเสนอซึ่งทางเฟอร์ดินานด์ไม่เชื่อว่าการ์นาโชจะเป็นคนบอกสโมสรว่าอยากย้ายผมไม่คิดว่าเขาเป็นคนเริ่มการเคลื่อนไหวครั้งนี้ผมไม่เชื่อว่าเขาจะบอกว่าผมต้องการย้ายทีมเฟอร์ดินานด์กล่าวหลังสโมสรเก่าเปิดบ้านชนะเรนเจอร์สองต่อหนึ่ง ผมคิดว่าเขาบอกว่าคุณต้องการให้ผมย้ายทีมเหรอคุณรอฟังข้อเสนออยู่ใช่ไหมถ้าเป็นแบบนั้นผมจะเริ่มเจรจาด้วยเช่นกันซึ่งผมคิดว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนั้น แต่ทางเฟอร์ดินานด์ก็ยอมรับว่าการ์นาโชไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นของอโมริม พร้อมชี้ว่าทำไมสโมสรถึงยินดีที่จะปล่อยตัวเขาออกจากทีม เขาเป็นผู้เล่นคนเดียวที่จะวิ่งไปโดยไม่มีบอล เขาบุกไปตรง แต่ผมคิดว่าด้วยระบบนั้นไม่เหมาะกับเขา อโมริมใช้ผู้เล่นปีกแบบนั้น เขาต้องการให้นักเตะริมเส้นขยับเข้ามาตรงกลาง ซึ่งนั่นไม่ใช่ธรรมชาติของการ์นาโช ผมไม่คิดว่าจะได้เห็นเขาในแบบที่ดีที่สุดในตำแหน่งนั้น นั่นอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ไม่ส่งผลดีต่อเขาในการอยู่กับสโมสร และพวกเขาอาจจะรับฟังข้อเสนอปล่อยตัว แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์และความสามารถชั้นเยี่ยม ผีติดต่อปืนขอซื้อเฮฟเว่นกองหลังดาวรุ่ง ฟาบิโซ โรมาโนนักข่าวคนดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อหาอาร์เซนอลถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวไอเดนเฮฟเว่นกองหลังดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี โรมาโนบอกว่าปีศาจแดงเป็นตัวเต็งที่จะเซ็นสัญญากับเฮฟเว่นโดยมีบาร์เซโลนาและไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตให้ความสนใจเช่นกัน เฮฟเว่นเหลือสัญญากับอาร์เซนอลจนถึงซัมเมอร์นี้เท่านั้น แต่มีรายงานว่าปืนใหญ่ยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้เจ้าตัวพิจารณาแล้ว ลูเบน อโมริมต้องการเสริมทัพเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้ขุมกำลังในชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดแต่ก็ยังให้ความสำคัญกับการดึงดาวรุ่งฝีเท้าดีเข้าสู่อะคาเดมี่เพื่ออนาคตระยะยาวเช่นกัน โดยข้อจำกัดทางการเงินสโมสรจึงต้องวางแผนใช้จ่ายอย่างรอบคอบ โดยมุ่งเน้นการลงทุนในดาวรุ่งเพื่อพัฒนาในอะคาเดมี่และค่อยๆเตรียมความพร้อมสำหรับการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในอนาคต เดอ ลิกต์รับเล่นแมนยูแรงกดดันมหาศาลที่สุด มัตไทเดลิกเซนเตอร์แบ็กชาวดัตช์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับการเล่นให้กับปีศาจแดงมีแรงกดดันมหาศาลมากกว่าการค้าแข้งกับสโมสรอื่นๆ โดยเฉพาะเมื่อผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้เรดเดวิลสร้างผลงานสามดีสี่วันไข้โดยในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า พวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจเมื่อบุกเสมอลิเวอร์พูลในเกมลีก จากนั้นก็ชนะจุดโทษอาร์เซนอลศึก เอฟ เอ คัพรอบ สาม ตามด้วยพลิกนรกคว่ำเซาท์แฮมป์ตัน อย่างไรก็ตามฟอร์มของแมนยูไนเต็ดกลับมาวนลูปอีกครั้งเมื่อเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดแพ้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนหนึ่งต่อสามแบบหมดรูปเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ทีมกลับมาโดนวิจารณ์อย่างหนัก เดอลิกเปิดใจว่าทุกทีมที่ตนเคยเล่นเต็มไปด้วยแรงกดดันแต่ไม่มีทีมไหนที่มีแรงกดดันสูงมากๆอย่างการค้าแข่งกับแมนยูผมคิดว่าทุกสโมสรที่ผมเคยเล่นมีแรงกดดันสูงจริงๆแต่ผมคิดว่ายูไนเต็ดแรงกดดันสูงที่สุด จากแนวทางที่เราเล่นในปีนี้เรารู้ว่านั่นยังไม่ดีพอและหลังจากนั้นแรงกดดันยิ่งสูงมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนว่าคุณรู้สึกแบบนั้นจริงๆปรากหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ระบุ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาปรับปรุงข้อเสนอส่งให้เลเช่รอบสองหลังจากมองเห็นสัญญาณเชิงบวกที่แพทริกดอกูต้องการย้ายมาร่วมทัพเดลี่มิเรอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอครั้งแรกไปที่ประมาณ สามสิบ ล้านยูโรบวกกับส่วนเสริมเพื่อขอซื้อดอกูแบ็กซ้ายทีมชาติเดนมาร์กและถูกเลเช่ตอบปฏิเสธกลับมาแล้วแต่นั่นก็ไม่น่าจะหยุดความตั้งใจของเรดเดวิล ตามรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะปรับปรุงข้อเสนอส่งไปให้เรชเช่พิจารณาเป็นครั้งที่สอง เพราะมองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการเติมตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายให้กับรูเบน อโมริม ที่กำลังประสบปัญหากับการจัดทัพในระบบการเล่นกองหลังสามคน และวิงแบ็กสองข้าง ปัจจุบันดอกูได้รับความสนใจจากหลายสโมสรใหญ่เซราอยู่ด้วย แต่ตุโต้แมกกาโตเว็บสื่ออิตาลีรายงานว่าผู้เล่นสารพัดตำแหน่งวัย ยี่สิบ ปีปรารถนาที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอย่างมาก ทำให้การดำเนินการเจรจาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะง่ายขึ้น ดอกูอาจมีบทบาทสำคัญในการพยายามย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ และจะเป็นการโยนความกดดันให้ต้นสังกัดเลเช่ต้องเจรจาค่าตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้เทรนเนอร์มาโกจามปาโลไม่เต็มใจที่จะปล่อยผู้เล่นคนสำคัญไประหว่างฤดูกาลก็ตาม ทางนี้ดอกูเป็นผู้เล่นเชื้อสายไนจีเรียเกิดที่เมืองโคเปนเฮเกนและรับใช้ทีมชาติเดนมาร์กมาตั้งแต่ชุด ยู สิบแปด จนปัจจุบันเล่นให้ทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว สี่ เกม ยิง หนึ่ง ประตู รับบทบาทได้หลายตำแหน่ง นอกจากแบ็กซ้ายแล้วก็ยังเล่นวิงแบ็กปีกซ้ายและปีกขวาได้ทั้งหมด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ